เอ่อ คุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ
คือพนักงานคิดเงินให้ผมผิดนะครับ
เอ้ย ผิดจริงๆด้วยค่ะ
ก็ใช่อะสิครับ ทีนี้ก็จ่ายเงินค่าส่วนต่างให้ผมมาได้แล้วครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ นี่ค่ะ เอ่อ คุณลูกค้ามีอะไรเหรอคะ
จะอะไรล่ะ ก็ให้สินค้าฉันมาไม่ครบอะสิ
ไม่ครบจริงๆด้วยค่ะ เอ่อ ลูกค้าคะ ฉันต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวฉันไปหยิบสินค้าที่ขาดมาให้นะคะ
ไม่ต้องแล้วเสียเวลามากพอแล้ว เอาเงินส่วนต่างฉันคืนมาก็พอ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
เกือบโป๊ะแล้วแม่ล่ะพี่เบ ทำสลิปปลอมแต่ดันให้มาผิดใบ ดีนะสลับทัน
ขอโทษจ้ะพอดีฉันตื่นเต้นไปหน่อยอ่ะเอางี้ฉันสัญญานะว่าฉันจะไม่ตื่นเต้นแบบนี้อีกแล้วไปฉันว่าเราไปทำแบบนี้ที่ร้านอื่นดีกว่า
เดี๋ยวนะยังจะเอาอีกเหรอ
ก็ใช่อะดินี่อีฟลองคิดดูดีๆนะถ้าเราทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเราจะมีเงินมากขนาดไหนอะและที่สำคัญนะไม่ใช่แค่เงิน <laughs> ข้าวสารอาหารเครื่องใช้ทุกอย่างเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องซื้อเลยนะ
เออ แต่มันก็จริง เอาวะ ทำต่อก็ทำต่อ
มันต้องอย่างนี้สิจ้าสุดที่รักของฉัน
เลือกได้เลยนะครับ ผลไม้ร้านเนี้ยหวานทุกลูก ลูกไหนไม่หวานยินดีเปลี่ยนคืนครับ
จ้าพ่อค้า เอาเท่านี้ละกัน
ฮะ เลือกตั้งนาน เอาสามลูกเองเหรอครับ
กินคนเดียวอ่ะ กลัวกินไม่หมด
สามขีดเอง งั้น คิดยี่สิบแล้วกันครับ
อืม เออ ขอสแกนจ่ายนะคะ
ทางนี้เลยครับ
อุ๊ย ตายแล้ว ทำไงดีอ่ะ
มีอะไรเหรอครับ
ฉันใจลอยไปหน่อยอ่ะ กดศูนย์เกินไปสองตัวแน่ เอางี้ละกันจากยี่สิบแล้วฉันโอนไป สองพัน อ่ะพ่อค้าก็ทอนฉันมา หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท
งั้นเดี๋ยวขอเช็คมือถือแป๊บนะครับ
ดูสลิปในมือถือฉันก็สิ้นเรื่อง
แต่ว่า
ที่รัก ที่รักนี่ทำอะไรอยู่อ่ะเขารอนานแล้วนะ
ก็เนี่ยโอนให้พ่อค้าผิดแล้วไม่ยอมทอนเงินคืนมาสักที
อ้าวนี่พ่อค้ารีบทอมเลยแล้วฉันมีธุระนะ
เดี๋ยวขอเช็คมือถือแป๊บนะครับ
โอ้ยไม่ต้องเช็คแล้วไหนฉันขอดูหน่อย
นี่
ธนาคาร บี เอส ซี ใช่ไหม สมศักดิ์ดวงกมล นี่ไงชื่อก็ถูกธนาคารก็ถูกจะเช็คอะไรให้มันวุ่นวายอีกอ่ะหรือว่าจะเล่นตุกติกถ้าเล่นตุกติกเนี่ยนะฉันจะตะโกนเรียกคนให้แห่มาร้านนี้เลยแล้วก็บอกว่าร้านผลไม้เนี่ยมันขี้โกงเอาไหมให้ฉันตะโกนเรียกคนอื่นมาไหม
เออไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับเดี๋ยวทอนให้เลยครับ เฮ้ย เงิน เงินเข้าแค่ยี่สิบบาท โหยฉันนึกแล้วเชียว โหย ไปไหนแล้ววะ
โอ้ดูดิ
เยอะมากเลยอ่ะ
โอ้ย รวยรวยรวย
อุ๊ย อุ๊ย ขอโทษค่ะ เอ๊ะ
เออ
คุณลูกค้าคนเมื่อวานนี่คะ
อ่ะสวัสดีครับ <laughs> งั้นผมขอตัวก่อนนะครับมีธุระ
เอ๊ะ ค่ะ ฉันนึกขึ้นได้ค่ะ
อะไรเหรอคะ
พอดีว่าพรุ่งนี้เนี่ยทางร้านจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ยังไงคุณลูกค้าแวะไปอุดหนุนด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
ค่ะ ยังไงฉันไปก่อนนะคะ เจอกันค่ะ เออนี่ เดี๋ยวช่วงเที่ยงอะไปเช็คของหลังร้านด้วยนะ
ได้ครับพี่
อ้าว คุณลูกค้านี่ แหม มาประเดิมเป็นคนแรกเลยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเลือกสินค้าตามสบายเลยนะคะ
ครับ
นี่มัน เอ่อ ขอโทษนะคะ ทองเส้นนี้เป็นของใครหรือเปล่าคะ
เออนี่คุณเจอทองเหรอครับ
ใช่ค่ะ อืมโห ดูจากน้ำหนักแล้วเนี่ย ไม่เบาเลยนะคะ ถ้าฉันเดาไม่ผิดเนี่ย เส้นนี้น่าจะประมาณสามบาทค่ะ
สามบาท
สามบาท นั่นน่ะสิคะ ใครมาทำทองตกไว้นะ เฮ้ย คันนี้เราจะเอาไปขายเองเนี่ย ก็น่าเกลียด จะทำยังไงกับทองเส้นนี้ดีนะ
อ๋อเอางี้ดีกว่าครับคือเดี๋ยวฝากเอาทองเนี่ยไปให้แฟนผมเอาไปขายให้ไหม ก็พวกเราไม่ต้องต้องการอะไรมากครับแค่ขอส่วนแบ่งนิดๆหน่อยๆเองอะ
เอะแต่คุณเป็นคนเอาไปขายนะคะ คุณก็ต้องได้มากกว่าสิคะ ฉันขอแค่หมื่นเดียวก็พอค่ะ แล้วที่เหลือเนี่ยคุณขายทองได้เท่าไหร่เนี่ย ก็เอาไปให้หมดเลยค่ะ ดีไหมคะ
ดีค่ะ นั้นเดี๋ยวโอนให้คุณหมื่นหนึ่งเลยดีกว่าเนาะ เราได้กำไรเป็นแสนเลยนะพี่ กำไรเน้น
ได้เลยนิด เออเอางี้ดีกว่าครับงั้นเดี๋ยวผมอะให้แฟนผมอะโอนให้เลยหมื่นหนึ่งนะครับ <laughs> ทีเดียวเลยเนาะ
ๆอืมนั้นขอเลขบัญชีหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ สแกนได้เลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ยอดเข้าแล้วค่ะ นี่ค่ะ
ขอตัวกันนะครับ
เป็นไงเจ๊ตีราคาได้เท่าไหร่
ถึงสองแสนไหมเจ๊
ไม่ถึงสองแสนเราได้เท่าไหร่อ่ะ
ก็ไม่ได้สักบาทนะสิ
อะไรนะ
นี่พวกคุณล้อฉันเล่นหรือเปล่าที่เอาทองปลอมมาขายให้ฉันเนี่ย
อะไรนะ
ทองปลอม
ก็ใช่นะสิ
เราโดนหลอกแล้วเนี่ย
อืมเจ้าของร้านมินิมาร์ทแกกับฉันได้เจอดีแน่
ดีพี่ไปเอาคืนเลย เอาให้ได้มากกว่าหนึ่งหมื่นนะ
เฮ้ย นางเจ้าของร้านอยู่ไหนวะฉันมีเรื่องต้องคุยกับมัน
มีอะไรกันเหรอครับคุณลูกค้า
ฉันจะคุยกับเจ้านายแก ขี้ข้าอย่างแกไม่เกี่ยว
ยืมได้ดีอ่ะ
มีธุระอะไรจะคุยกับฉันไม่ทราบคะ
นี่แกมาก็ดีแล้วทองที่แกให้ฉันเอาไปขายเนี่ยมันเป็นทองปลอม เอาเงินฉันคืนมาแบบนี้เลยนะเว้ย
<laughs> จะคืนได้ยังไงคะ เราตกลงกันแล้วนะ และอีกอย่างเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าทองเส้นนี้มันเป็นทองปลอม
ไม่รู้ล่ะ ยังไงก็คืนเงินฉันมาเดี๋ยวนี้ รวมทั้งค่าทำขวัญ ค่าเสียเวลา ค่าเสียความรู้สึก รวมๆแล้วก็ห้าหมื่นพอดี
ใช่ แล้วถ้าเธอไม่คืนเนี่ยนะฉันจะโทรเรียกตำรวจมาจับแกจริงๆด้วย
ไม่ต้องแจ้งหรอก ฉันพามาแล้ว
เฮ้ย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 อะไรวะเนี่ยเฮ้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 ยนี่พวกแกมาจับฉันทำไมวะเฮ้ย
มาจับพวกฉันทำไม ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
พวกแกไม่ได้ทำอะไรผิดหรอ ถามจริง
ก็จริงนะสิ
แล้วที่แกโอนเงินให้ฉันยี่สิบแล้วบอกสองพันล่ะ ฉันมีหลักฐานนะ
นี่ แล้วก็ใบเสร็จร้านฉัน ฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะ ว่าใบเสร็จนั่นน่ะ เป็นใบเสร็จปลอม พวกแกตั้งใจโกงฉัน นี่นัทแกทำงานยังไงของแกเนี่ยฉันให้แกเฝ้าเคาน์เตอร์แป๊บเดียวแต่แกกลับคิดเงินลูกค้าผิดๆถูกๆแบบเนี้ยแล้วฉันจะไว้ใจให้แกดูแลร้านได้ยังไง
อะไรพี่ นี่พี่พูดเรื่องอะไรเนี่ย
โอ๊ยก็เมื่อกี้ลูกค้ามาบอกว่าแกคิดเงินผิดแล้วก็ให้สินค้าลูกค้าไม่ครบไง
เป็นไปไม่ได้พี่ ตั้งแต่พี่ออกไปทำธุระข้างนอกอะยังไม่มีลูกค้าสักคน แล้วตั้งแต่ขายมาตั้งแต่เช้านะ ผมยังไม่ได้เปิดบิลสักบิลเลยพี่
ฮะ แกหมายความว่าวันเนี้ยแกยังไม่ได้ขายของเลยเหรอ
ก็ใช่ดิพี่
เอ้า แล้วไอ้สองคนนั้นมันไปเอาบิลร้านเรามาจากไหนวะ เฮ้ย ดูว่าพวกมันเนี่ยต้องเป็นมิจฉาชีพแน่ๆเลยอะ โอ๊ยฉันไม่น่าหลงกลมันเลยอะ
นี่อย่าบอกนะว่าพวกแกรวมหัวกันอะฮะ
ก็เออดิ อ้าวฟุกไม่ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็ฉันโดนลูกค้าหลอกนะสิพี่บิว
โดนลูกค้าหลอกเหรออย่าบอกนะว่าเป็นลูกค้าคู่ผัวเมีย
พี่รู้ได้ไงอ่ะ
โอ๊ยรู้ดิก็พี่โดนหลอกมาเหมือนกันเนี่ย
จริงเหรอพี่
จริงสิพวกมันอะแสบจริงๆเลย
ใช่อืมพูดแล้วเนี่ยก็อยากจะเอาบาทาเนี่ยทาบหน้าพวกมันสองคนจริงๆเลย
เอาสิพี่ก็มีแผนเอาคืนมันเหมือนกัน
แผนอะไรอ่ะพี่บิว
เดี๋ยวก็รู้ฟุกก็แค่ทำตามพี่ก็พอ คุณตำรวจคะรบกวนพาตัวสองผัวเมียคู่เนี้ยไปดำเนินคดีตามกฎหมายทีนะคะ
ครับผม เชิญครับ
เออไม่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 
ไป
ฉันไม่น่าหลงเชื่อแกเลย
ขอบคุณนะครับพี่บิวถ้าไม่ได้แผนพี่บิวเนี่ยผมแย่แน่ๆเลย
ยินดีจ้ะเออเดี๋ยวยังไงเนี่ยพี่โอนตังให้นะสองพันเนาะ
ครับ
ฝากไว้ก่อนเถอะพวกแก
ฉันไม่น่าทำตามแผนแกเลย
อ้าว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 ทำไมพูดหมาหมาแบบนี้วะฮะตอนได้เงินอ่ะทำไมไม่เห็นพูดอย่างนี้บ้างอ่ะโถ่เธอนี่มันจริงเลย
ฉันไม่น่ามีผัวเป็นแกเลย
ฉันก็ไม่อยากมีเมียเหมือนแกนั่นแหละเอามาละเฮ้ย
เฮ้ยพอได้แล้ว มัวแต่ทะเลาะอยู่ได้ ไป มัวแต่ทะเลาะอยู่ได้
โอ๊ย เฮ้ย
เฮ้ยพี่ไม่ต้อง
เอ้าทำไมอะคะ
พี่เปิดร้านใหม่อ่ะพี่ไม่รู้อะไรซะละ เย็บป้านั่นน่ะปากร้ายจะตายใครๆเขาก็เกลียดแกกันทั้งนั้นแหละ
แต่ว่าตอนนี้ป้าเขาเจ็บนะคะไม่ช่วยไม่ได้อะยังไงก็ต้องช่วย
เตือนไม่ฟังเดี๋ยวก็รู้
ป้าคะไหวไหมคะหนูช่วยนะคะ
โอ้ย โอ้ย หยุดนะนี่เธอจะทำอะไรหน่อยคิดจะขโมยเงินฉันเหรอนางมิจฉาชีพ
ไม่ใช่นะคะคุณป้าคือหนูอ่ะจะช่วยเก็บคืนคุณป้าค่ะ
ไม่ต้องทำมาเป็นพูดดีคนสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้หลีกไปฉันจะเดิน
อ้าว
พี่ เห็นไหมฉันเตือนพี่แล้วพี่ไม่เชื่อฉันเอง
แม่ เอานั่งก่อนครับ
โอ้ย โอ้ย
แม่เป็นอะไรมาครับเนี่ย
ก็หลมมาสิแถมยังไม่มีใครช่วยแม่เลย
ก็แม่ไปด่าคนเขาไว้ทั่ว คนเขาก็กลัวแม่กันหมดแล้วครับ
แกจะมารู้อะไร ตอนแรกอ่ะมันไม่ช่วยแต่พอมันเห็นกระเป๋าแม่ตกอ่ะมันก็รีบเข้ามาช่วยกันใหญ่เลย
เอาเถอะแม่ เดี๋ยวผมไปหายามาทาให้นะครับ
อืม ก็เพราะแกนั่นแหละ ไม่รู้จักหาสะใภ้ให้แม่สักที ถ้ามีสะใภ้อ่ะแม่จะได้ให้เขาพาแม่ไปไหนต่อไหน แม่จะได้ไม่ต้องไปไหนคนเดียวแบบนี้
แม่อย่ามาพูดเลยครับ ผมพาแฟนมาไหว้แม่กี่คน แม่ก็ไม่ถูกใจ แถมยังตั้งป้อมรังเกียจเขาทุกคนเลย
ก็แกหาแฟนไม่ได้เรื่อง แม่บอกแล้วไงว่าคนที่จะมาเป็นสะใภ้เจ้าของตลาดอย่างแม่น่ะ ต้องเป็นกุลสตรีเท่านั้น
แฟนผมมาเป็นกุลสตรีทุกคนครับ แต่แม่ก็ไม่พอใจสักที
กุลสตรีอะไรพูดก็เสียงดังแต่งตัวก็โป๊ยังกับผู้หญิงหากินแน่
นี่ไง แม่ก็เป็นซะอย่างเงี้ย ถ้าแม่อยากให้ผมแต่งงานนะครับ แม่ก็ไปหาสะใภ้มาเองแล้วกัน
ดูทำสิ พูดไม่กี่คำก็เดินหนีแล้วแม่พูดจริงไหมล่ะ ถ้าปล่อยให้หาเมียเองก็ได้ผู้หญิงที่คอยจับผู้ชายนั่นแหละ ทำอะไรอ่ะไม่ได้ยังใจเลยไอ้ลูกคนเนี้ย เฮ้ย
เดี๋ยวเรากินข้าวกันร้านนี้แล้วกันนะครับแม่ จะได้ไม่ต้องกลับไปทำข้าวที่บ้าน
รับอะไรดีคะ
เอ่อ เอากะเพราหมูสับสองจานครับ ขอไข่ดาวด้วยนะครับ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ โอ๊ย โอ๊ย
คุณเป็นไรไหมครับ
ไปจับตัวมันทำไมเฮ้ยตาบาสปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
แม่ ทำไมแม่ทำอย่างนั้นน่ะ
ก็ใครใช้ให้บาสไปจับตัวแม่ค้าสกปรกคนนี้ล่ะไม่เกี่ยวไม่กินมาแล้วไปกลับบ้าน
แต่เรายังไม่ได้กินข้าวเลยนะแม่
ไม่กินไปกลับบ้านแม่บอกให้กลับก็กลับเร็วเขาสิ
ขอโทษด้วยนะครับ
ไปมองมันทำไมกลับบ้าน
แม่ค้าเก็บตังค่ะ ฉันวางเงินไปนี่นะ ไปก่อนนะพี่
ให้ผมช่วยนะครับ
เออคุณ ขอบคุณนะคะ แต่ว่า อย่าดีกว่าค่ะ ถ้าแม่คุณมาเห็นเนี่ย เดี๋ยวเขาว่าฉันอีกค่ะ
หืมแกคิดจะอ่อยลูกชายฉันเหรอนางแม่ค้า
เอ่อ ผมต้องขอโทษแทนแม่ผมด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าคุณพอจะทำข้าวผัดหมูให้ผมสักจานได้ไหมครับ
แน่ใจนะคะ ว่าจะนั่งทานได้อะ
ครับ แม่ผมไม่ได้มาด้วยหรอก
<laughs> ถ้างั้นรอสักครู่นะคะ
คิดเงินได้เลยครับ
เอ่อสี่สิบบาทค่ะ
อาหารอร่อยมากเลยครับ ไว้วันหลังผมจะมาทานอีกนะครับ
ขอบคุณนะคะ
หล่อนกล้าดียังไงมาอ่อยลูกชายฉัน หล่อนต้องโดนแบบนี้
คุณป้าคะ คุณป้าทำแบบนี้ทำไมอะคะ
ก็ใครใช้ให้หล่อนมายุ่งกับลูกชายฉันล่ะรู้ไว้ด้วยนะฉันไม่ยอมรับหล่อนมาเป็นสะใภ้ฉันแน่นอน
คุณป้าคะ หนูว่าคุณป้าเข้าใจผิดแล้วนะคะ หนูไม่เคยคิดแบบนั้นเลย
ฉันไม่เชื่อหล่อนหรอกอยากจำไว้นะเธอจะมาอ่อยลูกชายฉันอีกถ้าไม่งั้นน่ะฉันจะให้คนมาพังร้านหล่อนและจะไล่ที่หล่อนไม่ให้หล่อนมีที่ทำมาหากินเลยไม่เชื่อก็คอยดูเฮ้ย ให้มันรู้ซะมั่ง ว่าไข่เป็นไข่ กระเป๋าฉัน กระเป๋าฉันช่วยด้วยช่วยด้วย
สมน้ำหน้า พี่บิวพี่บิวมาช่วยไอ้ป้านี่ทำไมอะ
ยุ่งไม่เข้าเรื่องดีนะ
เฮ้ย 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 คุณป้า คุณป้าคะ คุณป้า คุณป้า
แม่ แม่ครับ แม่
คุณป้า
แม่
คุณป้าคะ
แม่ครับ
คุณป้า นี่คุณป้าออกจากโรงพยาบาลแล้วเหรอคะ
เพิ่งออกวันนี้แหละ เออ คือป้าอยากจะมาขอบใจหนูน่ะ ถ้าไม่ได้หนูช่วยไว้อะป้าคงตายไปแล้ว
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แค่คุณป้าปลอดภัยเนี่ยก็ดีแล้วค่ะ
เออ หนูช่วยทำคะน้าหมูกรอบราดข้าวให้ป้ากินหน่อยสิ หลายวันเนี่ย ป้ากินแต่อาหารโรงพยาบาลน่ะ มันไม่อร่อยเลย
ได้เลยค่ะคุณป้า รอสักครู่นะคะ
จ้ะ
นี่ค่ะ
หนูนี่ขยันดีนะ รสมือก็ดีด้วย เดี๋ยวว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะ ป้าขอตอบแทนหนูบ้างได้ไหม ป้าจะเปิดร้านอาหารให้ใหญ่กว่านี้ แล้วก็ติดแอร์ให้ด้วย แล้วก็จ้างเด็กมาช่วยดีไหม
คุณป้าคะ ที่หนูช่วยคุณป้าเนี่ย หนูไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเลยนะคะ ถ้าคุณป้าจะให้รางวัลหนู หนูขอแค่อย่างเดียวเลยค่ะ
หนูอยากได้อะไรบอกป้ามาเดี๋ยวป้าให้
<laughs> หนูขอแค่คุณป้าอย่าดุหนูอีกก็พอค่ะ
ได้สิ ไม่มีปัญหา แต่เธอไม่อยากเปิดร้านให้ใหญ่กว่านี้เหรอ เธอไม่เสียดายเหรอ
ไม่เสียดายเลยค่ะ
เธอนี่เป็นคนดีจริงๆเลย ฉันชอบ
นี่ค่ะ
บางทีฉันอาจจะต้องเปิดใจยอมรับสะใภ้ยากจนคนนี้ เพราะเขาทำให้ฉันรู้ว่า ฉันควรจะทำดีกับคนอื่น ไม่เลือกว่ารวยหรือจน